สวัสดีครับ ผมดอนนะครับจากดีพนรัตน์1999 นี่คือ Mercedes-Benz นะครับ GLA Class นะครับ แล้วก็รุ่น Urban นะครับ เครื่อง 1.6 เบนซิน ปี 2020 แล้วก็เกียร์ออโต้รายละเอียดจะเยอะหน่อยนะครับสำหรับคันนี้ใครที่ไม่มีเวลาดูหรือดูครึ่งๆกลางๆ แล้วตัดสินใจเนี่ยผมยังไม่แนะนำ ไปถึงบ้านเลิกงานก่อนแล้วตั้งใจดูสำหรับใครที่ตัดสินใจอยากจะซื้อ GLA คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกเขาก่อนนะครับ ไฟหน้าทั้งสองข้างเนี่ยนะครับ รายละเอียดด้านในนะครับ โคมด้านนอกไม่มีตำหนิเลย แล้วก็คุณจะเห็นว่ากระจังหน้า นะฮะเดี๋ยวให้ดูไฟหน้าก่อนนะครับ ตอนนี้มากระจังหน้าแล้วนะครับ กระจังหน้าโลโก้ต่างๆเนี่ยไม่มีตำหนิไม่มีแตกหักเลยสักนิดเดียวยังเงาวิ้งอยู่เลยนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะดูไฟอีกด้านหนึ่งนะครับ ไฟอีกด้านหนึ่งก็ไม่มีแตกหักไม่มีตำหนิเลย คือที่ผมต้องเน้นย้ำมากช้าๆเนี่ยเพราะว่าไฟเนี่ยดวงหนึ่งเนี่ยหลายคนโดนมาไปเปลี่ยนเนี่ยแพงมากนะครับ บางคนไม่ค่อยสังเกตก่อนจะซื้อรถแต่อันนี้ผมดูให้แล้ว คุณไม่ต้องยุ่งอะไรทั้งสิ้นไม่มีตำหนินะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ พร้อมกับที่ครอบไฟตัดหมอกไม่มีตำหนิเลย อันนี้ไล่มาตรงกลางนะครับ ตรงกลางเนี่ย รังผึ้งพลาสติกด้านล่างเนี่ยสีดำเนี่ยไม่มีตำหนิแล้วก็ยังมีความดำอยู่ แล้วสุดท้ายนี้นะครับ จะเป็นตัวสำหรับลากจูงรถเวลารถมีปัญหา ไม่เคยใช้งานแล้วก็เป็นฝาเดิมๆของเขานะครับ มาดูด้านนี้กัน ไฟตัดหมอกอีกด้านก็ใสกิ๊งไม่มีแมลงตายด้านในที่ครอบไฟสปอตไลท์ที่ครอบไฟตัดหมอกอยู่ครบหมดโอเคนะครับ แล้วก็รถคันนี้ไม่เคยถูกแกะมาทำสีเลย จะสังเกตว่าช่องไฟเนี่ยตรงเป๊ะเลยนะฮะผมได้ทริคความรู้มาอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับใครที่เห็นว่าช่องไฟมันเผยอขึ้นมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกชน แต่ว่าถูกแกะไปเก็บงานใหม่สำหรับใครที่มีประกันนะครับเขาอาจจะเสียดายประกันเขานะครับไม่ได้ถูกชนเสมอไป แต่คันนี้ไม่มีแกะเลย มากันต่อพลาสติกสีดำนะครับยังอยู่แล้วก็สภาพยังดีมากจนถึงด้านหลังเลยล้อแม็กอันนี้เป็นล้อแม็กของรุ่นของเขารุ่น Urban เลยนะครับเป็นล้อแม็ก5ก้านนะอลลอยสเปคเดิมๆนะครับ โอเคนะครับเรามาดูกระจกเนี่ย ไม่มีเบียดจนแตกหักไม่มีแตกลายงาตรงนี้ไม่มีซีดเลยเนี่ยผมชอบมากคือถ้าซีดเมื่อไหร่เนี่ยหมดความสวยงามเลย ไม่ได้ซีดไม่พอผมท้าให้คุณมาลองจับไม่ได้ลงน้ำยาเงาเงาดำๆแต่ถ้าใครอยากจะลงให้สำหรับคันนี้ผมไม่ลงเพราะว่าเขาสวยอยู่แล้วนะครับมาดูกันต่อครับ สำหรับ นี่ครับด้านข้างนะถึงตรงนี้เลยนะ ยังสวยอยู่เลยนะครับ เนี่ยยังสวยอยู่เลย ดำเมี่ยมนะฮะ โอเค มาดูกันตรงนี้ สำหรับด้านหลังก็เหมือนกันไฟท้ายทั้งคู่เนี่ยใสกิ้งแดงก่ำไม่มีแตกหักไม่มีแรงตายด้านใน รถคันนี้อยู่ในบ้านตลอดไม่ได้วิ่งต่างจังหวัดรู้ไหมไมล์เท่าไหร่ไมล์แค่ 50,000 เท่านั้นเองนะครับไม่เชื่อกู inspection มาบริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่เพิ่งเสนอผมมา Teacher นะครับบริษัทตรวจรถนะครับมาได้เลยนะฮะโลโก้ GLA 200 โลโก้ Benz อยู่ครบหมดเลยนะครับแล้วก็โครเมียมตรงนี้เงาวิ้งแม้กระทั่งรอยขนแมวก็ไม่มีนะ แล้วก็มาพลาสติกดำๆตรงนี้นะครับ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีความสกปรก นะแล้วก็ชิ้นสำคัญเลยตรงท่อคู่เนี่ยนะฮะชิ้นท่อคู่เนี่ยกับด้านล่างเนี่ยสภาพสะอาดมากนะ ก็นี่แหละคือรถที่ลูกค้าผ่อนไม่ไหวนะครับเขาไม่ได้อยากขายเขามีปัญหาเขาเลยจำเป็นจะต้องปล่อยรถคันนี้นะครับ ขออนุญาตให้ดูหน่อยนะครับรอยอาร์ค cover พลาสติกตรงนี้ยังอยู่ครบหมดขออนุญาตพูดภาษาบ้านๆเลยนะแล้วก็พลาสติกดำๆไม่มีแตกหักรถไม่มีชนหนักรับประกันเลยนะฮะแล้วรถดูแลจากศูนย์บริการ Mercedes-Benz ตลอดนะครับไม่เชื่อถามเจ้าของเก่าได้แล้วก็มาดูข้างนี้กันนะ สภาพดีมากรอยอาร์คอยู่ครบหมดเลยนะครับ แล้วก็ มากันต่อ คันนี้เนี่ยกระเป๋าเดินทางเนี่ยแทบจะไม่ได้ใส่เลยนะดูตรงนี้ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีความเก่าเลยนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้ ไม่อยากจะพูดอย่างนี้เลยแต่ผมอยากให้หลายคนที่กำลังมองหารถเบนซ์นะครับที่คิดว่ากำลังลังเลระหว่างมือสองกับป้ายแดงดีนะฮะ มาเอาคันนี้ดีกว่าปี 2020 นะครับแล้วลูกค้ารักษามาก คุณซื้อกับที่อื่นคุณก็ไม่รู้ใช่ไหมว่า คนที่มาขายนี่เป็นใครแต่ผมรู้จักกันสามารถโทรหาพี่สุพันธ์ได้เลยที่ 0815198985 พี่สุพันธ์ดีพนรัตน์1999 คลิปนี้อาจจะดูจริงจังดูเก่งหน่อยเพราะผมอยากให้ออกมาดีที่สุดนะครับมาดูด้านนี้กันต่อ นี่ด้านนี้ก็สะอาด แล้วก็สำหรับพันสำหรับใครที่ฉุกเฉินใช่ไหมอยากจะหยิบของจากด้านหลังมาเนี่ย ครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าบางคนอาจจะใช้ยังไงนะแต่สำหรับผมเนี่ย ถ้าสมมุติว่าฉุกเฉินเนี่ยคุณสามารถเปิดทิ้งไว้ได้อาจจะดูชาวบ้านหน่อยแต่ผมก็แค่เสนอบางวิธีที่ทำให้คุณสะดวกสบายขึ้นนะครับเขาอาจจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะ โอเคนะครับแล้วก็ เดี๋ยว เราจะไปโชว์ปรับเบาะให้ดูนะครับขออนุญาตอันนี้กดตรงนี้นะครับ ปกติพี่สอนเราว่าไง อย่าหยุดกลางคันใช่ไหมแบบนี้แต่อันนี้คุณสามารถหยุดได้กลางคันเพราะเป็นระบบของเขานะครับ สำหรับด้านล่างเนี่ยไฟต่างๆเนี่ยนะฮะยังใสกิ้งอยู่เลยนะไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ คันนี้เนี่ยผมจะเก็บให้หมดเลยนะหรือใครไม่สะดวกกดรีโมทก็กดตรงนี้ได้ไฟตรงเป๊ะหมดเลยนะครับแล้วก็พลาสติกสีดำเนี่ยยังอยู่ครบหมดเลยนะครับรถคันนี้ไม่ได้ผ่านการตกแต่งมานะสิ่งที่ผมชอบในตัวคันนี้ ไม่ใช่ว่า ฟังก์ชันต่างๆแต่ผมชอบความเดิมของเขาชอบการขับขี่ของเขาที่เวลาเข้าเมืองเนี่ยถอยจอดง่ายนะฮะกล้องหลังมีให้แล้วชัดเจนด้วยนะครับระบบเตือนเวลาเราเริ่มที่จะง่วงอ่ะ แล้วเราจะเอนเนี่ยเขาจะเขย่าตัวเรานะฮะมีเตือนขึ้นมาว่าเฮ้ย คุณเริ่มไม่ได้แล้วนะระบบนี้คุณอาจจะมองว่าธรรมดาไปแต่ผมรู้สึกว่าสำคัญสำหรับใครที่คิดจะเดินทางไกลหรือแค่เดินทางในเมืองเนี่ยแต่นอนดึกออกเช้าเนี่ยก็สำคัญแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อแล้วก็กระจกตรงนี้ไม่มีเบียดเสาเลยนะ เดิมๆหมดเลยนะครับ โอเคนะแล้วก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่หรอกภาษีต่อให้แล้ว68นะครับเดี๋ยวเราย้ายไปดูข้างในกันดีกว่า อันนี้เนี่ยเป็น Push Start นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยเดี๋ยวสักพักน้องพันต้องนั่งข้างหลังเพราะพี่ต้องเปิดจอให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับขออนุญาตดูแผงประตูก่อน สิ่งพวกเห็นปุ่มพวกนี้ไหมปุ่มพวกนี้หลายคันเนี่ยจะลอกรูปจะลอกแต่อันนี้ไม่มีลอกเลยนะเจ้าของรักษาดีมาก อันนี้คือปรับเบาะไฟฟ้านะครับปุ่มต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะไม่มีลอกหนังไม่มีขาดเลยเห็นไหม แล้วก็ใครที่ไม่สะดวก เปิดฝาท้ายด้วยรีโมทหรือว่าไปกดตรงนู้นสามารถกดตรงนี้เปิดได้เลยนะฮะ กดตรงนี้เปิดได้แล้วก็ลำโพงนะไม่มีทะลุนะตรงนี้ไฟหลอดเดิมนะทุกอย่างเดิมหมดตรงนี้นะครับแม้กระทั่ง cover ของ Mercedes-Benz ยังคงอยู่โอเคมาดูพวงมาลัยกันนิดนึง พวงมาลัยเนี่ยไม่มีตำหนิเลยนะรอบอันไม่มีตำหนิแล้วก็ปุ่มฟังก์ชันอยู่ครบหมดเลยรูปไม่มีลอกนะฮะ หายากมากนะปกติเนี่ย เขาจะลอกเพราะอย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วว่าเบนซ์รุ่นเก่าขับดีกว่าพลาสติกดีกว่าแต่พวกนี้พลาสติก จะถลอกปอกเปิกง่ายนะฮะแต่อันนี้คือเขาใช้มาดีมากนะครับ เนี่ย ช่องแอร์ก็คือมีความแบบมีความ modern รู้เลยว่าเป็นเบนซ์ Mercedes-Benz ตัวใหม่นะครับขออนุญาตปิดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเคนะครับแล้วก็มาดู paddle shift ตรงนี้ นะครับ paddle shift แล้วก็จะมีพวก cruise control นะครับ แล้วก็จะมีพวก เวลาถ้าพูดภาษาไทยปกติก็คือเวลาฝนตกเนี่ย อันนี้หลายๆคนมีแล้วแต่ผมก็แค่พูดไว้นะก็คือ ระบบก็จะปัดเป็นปกติรถของน้องพันก็มีอยู่แล้วนะครับก็พูดให้มันแบบให้มันรู้ว่าออปชันเยอะแล้วกันนะฮะแล้วสุดท้ายนี้ก็จะเป็นเรื่องไมค์นะฮะ ไมค์มาดูไมค์กัน 56,116 อันนี้คือไมล์นะครับ โอเคพันไปนั่งข้างหลังเลยนะทุกคนแล้วก็อย่ามองข้ามพวกอันนี้ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ย มักจะได้รับการชำรุดนะ ซึ่ง ผมก็รู้สึกว่าอยากให้พวกคุณดูว่า ทุกอย่างเนี่ยนะข้างในเนี่ยปกตินะครับ ไม่มีแตกเลยนะกระจกด้านในนะครับ จะมีแค่ฝาตรงนี้ที่แตกหักนะฮะ แต่กระจกด้านในไม่มีแตกนะครับโอเคนะ แล้วก็พวกระบบไฟด้านบนนะครับ ที่ใส่แว่นต่างๆ ใช้ได้หมดนะครับอันนี้คือระบบเรดิโอเครื่องเสียงนะครับ เราสามารถปรับจากตรงนี้ก็ได้นะพันเนี่ย ปรับจากตรงนี้ก็ได้ นะครับ แล้วก็ถ้าทุกคนอยากจะถอยไปหน้าปกติก็กดตรงนี้ได้นะเนี่ย กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ก็จะถอยไป หรือถ้าใครจะปรับแบบหมุนก็ได้นะ หรือจะปรับแบบเนี้ยปรับแบบเนี้ยอย่างเงี้ยโยกเอาก็ได้นะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ อันนี้จะเป็น Navigator นะ อันนี้ Radio Media แต่ถ้าให้แนะนำนะ ปรับอย่างนี้ง่ายกว่า ปรับแบบก้านเมื่อกี้รู้สึกยากมาก อย่างนี้ Media นะครับ แล้วก็ คันนี้ สามารถบลูทูธได้ไม่พอเนี่ย ใครที่เป็นพวกสาย Apple CarPlay เนี่ย ก็สามารถใช้งานเขาได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกอินเทอร์เน็ต Android Apple CarPlay อย่างที่บอกนะครับ ก็ระบบต่างๆ ตรงนี้ก็จะอยู่ในฟังก์ชันตรงนี้ แต่ฟังก์ชันที่ผมประทับใจแล้วเนี่ย ขอมาโหมดนี้ก่อนเลย อันนี้ผมไปเล่นมานะครับ อย่างอันแรกนี่ก็คือเป็นโหมดของเครื่อง นะครับ อย่างตรงนี้เราสามารถปรับได้ว่าพันอยากจะขับแบบไหน ขับแบบสบายๆ เมื่อกี้ผมปรับแบบขับแบบสบายๆไว้นะครับ ขับแบบโหมดสปอร์ตนะฮะ ถ้าคุณอยากได้แบบโหมดไหน คุณก็ปรับตรงนี้ได้นะครับ ปรับเสร็จก็กดลงไป เขาก็จะปรับให้ มีความรู้สึกว่าเหมือนมันทำอะไรสักอย่างใช่ไหม แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเบื่อแล้วอยากเอาเป็นโหมด เหมือนเดิม โหมด comfort ก็คือโหมดสบายแบบเมื่อกี้ก็กดตรงนี้ไปนะครับ โอเคนะ แล้วก็อันนี้จะเป็น manual ระบบ manual นะฮะ แล้วก็จะเป็น eco ประหยัดที่สุด แต่ถ้าคุณอยากสนุกหน่อยก็สปอร์ตนะฮะ แต่ถ้าสายธรรมดาเกียร์ธรรมดาก็มาตรงนี้ แต่ผมขอปรับเป็น comfort เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปอันนี้ระบบเครื่องปรับเรียบร้อยแล้วนะ พันเห็นใช่ไหม ต่อไปเป็นพวงมาลัยนะ ก็อยากได้พวงมาลัยแบบระบบสปอร์ตหรือ comfort ก็เลือกเอา แต่ผมขอเป็น comfort เหมือนเดิม แล้วก็ อันนี้นะก็คือ เวลา จอดรถเครื่องดับ ตรงไฟแดงพอจะออกตัวไปแล้วก็สตาร์ทขึ้นมาอีกครั้ง ก็เลือกเอาว่าอยากจะเปิดหรือปิด ผมขอปิดไว้แล้วกันอย่างที่เจ้าของเดิมเขาปิดไว้นะครับ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นโหมดตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็เลือกเอาจะเป็นประหยัด หรือว่าจะเป็น Eco อันนี้ผมขอเลือกเป็น Eco แล้วกันนะครับ โอเคนะ แล้วก็จะมี ตรงนี้ไม่ อันนี้ปรับแล้วนะครับ เหลืออันนี้ อันนี้เนี่ยจะเป็นระบบไฟต่างๆนะ จะเป็น interior exterior exterior ก็คือพวกด้านนอกนะครับ แล้วก็จะกำหนดได้ว่าอยากให้ไฟติดเนี่ย อย่างตอนกลางคืนเนี่ยบางครั้งเราจำเป็นนะ ก็อยากให้มันไฟติดเนี่ยกี่วินาทีดีก็สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยนะนี่ หรือว่าจะไม่ให้มีเลยก็ได้ แต่ผมขอไว้สัก 15 แล้วกันนะครับ แล้วก็ไฟในห้องโดยสารเนี่ยพันสามารถเลือกสีได้นะเว้ย ผมเลือกสีม่วงไว้นะครับ นะฮะ โอเค อุ้ย ออกแล้ว แล้วก็อยากให้มันติด ยังไงดีอย่างเงี้ย โทนสีแจ๊สแค่ไหน ผมก็เอาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Welcome Light นะครับ ก็เมื่อกี้ผมเป็นคนนี่เองนะฮะ เราก็จะกดเปิดไว้นะฮะ ก็อย่างนี้ปุ๊บ เปิดเรียบร้อยแล้วนะ เปิดแล้ว แล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไร อันนี้เปิดแล้วนะ อันนี้จะเป็นพวกระบบไฟต่างๆนะ ข้างนอกข้างในสีอะไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูดิว่ามีอะไรน่าเล่นอีก อันนี้ผมก็พาดูแล้วนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากนะ จะมีที่จำเป็นก็มีประมาณนี้ ที่จริงระบบไฟไม่จำเป็นหรอก แต่ผมรู้สึกว่าไหนๆก็ให้ดูแล้วก็ควรดูให้มันแบบว่าเต็มที่หน่อยนะครับ ที่อยากรู้เรื่องเอกสารมีอะไรบ้างนะฮะสำหรับคนที่ไม่เจอผมแล้วซื้อรถไปแล้วไม่ได้กลับมาอาจจะอยู่ไกล อันนี้คือคู่มือที่ผมคัดออกมาให้ดู อันนี้สำคัญมากนะฮะก็คือจะบอกระบบต่างๆนะครับ จะอยู่ในนี้ แล้วก็ book ต่างๆ ก็จะอยู่ในนี้ แต่ไม่สำคัญเท่าอันนี้ อันนี้มันจะบอกว่าตำแหน่งไหนใช้ทำอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ให้ในนี้นะอาจอยู่นะฮะ โอเค ตัวอักษรอยู่ครบหมดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่จุดบุหรี่นะครับ แล้วก็ที่เขี่ยบุหรี่นะ อันนี้ก็ที่วางแก้วนะ อันนี้ก็สอนไปแล้วไว้ปรับพวกนี้นะครับ ปรับมีเดียปรับอะไรต่างๆนะฮะ แล้วก็อันนี้วางของ แล้วก็ตรงนี้ที่เท้าแขนนะครับ ที่เท้าแขนเวลาเราขับอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เปิดมาตรงนี้ อันนี้เนี่ยลูกค้าซื้อมาใส่เพิ่มนะครับ ที่จริงเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ด้านล่างเนี่ยสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ชาร์จแบตได้นะครับ โอเคนะ แล้วก็มาดูเบาะ เบาะเนี่ยคนนั่งข้างเนี่ยไม่มีขาดปีกไม่ล้มเบาะที่ผมนั่งก็เหมือนกันไม่มีขาดปีกไม่ล้มนะครับ แล้วก็ แอร์แบ็กเนี่ยมี 1 2 3 4 นะครับ ด้านหน้าแล้วก็มีด้านหลังอีก 2 นะครับ ก็คือ safe รอบคันเลยนะแอร์แบ็กถือว่ารอบคันเลย แล้วก็ด้านบน ยังตึงเป๊ะอยู่เลย ที่ต้องให้ดูทุกอย่างเนี่ยจะเป็นการยืนยันว่าคุณได้รับรถไปในสภาพที่ดีมากสำหรับด้านหลังเนี่ย เบาะตรงนี้นะครับ ไม่เคยมีคนนั่ง เพราะว่าลูกค้าของผมเนี่ยไม่มีลูกนะครับ เป็นสองสามีภรรยานะครับที่เอามาขายด้วยเศรษฐกิจแหละ อันนี้ตาข่ายยังแน่นปังอยู่เลยนะคะทั้งสองด้านนะแล้วก็ อันนี้นิดนึง นะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็ที่ใส่แก้วข้างในยังไม่มีหัก แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน สำหรับเบาะที่น้องพันนั่งเมื่อกี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยใครที่มีลูกน้อยนะครับ สามารถใส่เบาะเด็กได้นะฮะแล้วก็แผงประตูนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สภาพดีมากนิดเดียว หลาย ๆ คนลืมเบนซ์ส่วนใหญ่เนี่ยสามารถจะกดฝาถังน้ำมันใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปกดด้านใน โอเคนะ มาดูแผงประตูกัน ด้านนี้ใหม่กริบเหมือนกันนะครับลำโพงไม่มีแตกทะลุนะครับ อันนี้สวยอยู่เลย นะฮะแล้วก็เบาะ ดูชัดๆเลยไม่มีขาดเบาะปรับไฟฟ้า ปีกไม่ล้มนะครับ โอเค สุดท้าย เราจะไปดูห้องเครื่องกัน โอเคนะครับ อันนี้คือเครื่อง 1.6 เบนซินไม่ใช่ดีเซล ฝาสวยมากไม่ได้ลงน้ำยาที่ผมไม่กล้าลูบไปเลยเนี่ยเพราะมันร้อนนะ เมื่อกี้เราสตาร์ทเครื่องไว้นาน สภาพฝาใหม่เอี่ยมเหมือนออกศูนย์ป้ายแดงมาเลยนะครับ มาดูจุดพลาสติกต่างๆนะ เดิมหมดเลย เดิมแม้กระทั่งพวกน็อตพวกนี้ไม่มีขยับเลย นี่คือตัวอย่างน็อตไม่มีขยับนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมๆอยู่ครบหมด แล้วก็รอยอาร์คนะฮะ รอยอาร์คสวยมากนะครับ ด้านในเลยนะ โอเคนะครับ แล้วก็พลาสติกตรงนี้เหมือนกันไม่มีแตกหักเลย สวยมาก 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 ผมใช้เวลาศึกษาข้อมูลคันนี้นะครับ จนเหงื่อแตกอ่ะ เกือบจะครึ่งวันอ่ะแล้วรีบไปตามน้องพันธุ์มา แล้วคุณอาจจะเห็นว่าผมจริงจังมากกับการพูดคันนี้ เพราะผมรู้สึกว่า เวลาที่ได้รถสวยๆมารถเบนซ์สวยๆเนี่ย มันจะอินกับเรามาก เราก็อยากให้ลูกค้าเราที่ตามเราอยู่ได้ใช้ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะเงินไม่ถึงนะ เพราะคันนี้ราคาอยู่ที่ 967,000 บาทเท่านั้น ป้ายแดงเนี่ย 2,70,000 บาท นะ2,70,000นะครับ ป้ายแดงแล้วก็ มือ2เนี่ยตอนนี้เหลือแค่ 967,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มจำนวนนะขอแค่เครดิตดีๆ มีเครดิตให้เขาหน่อยนะผ่อนเดือนละ 19,113 บาทคูณ 72 งวดนะครับ เงินเดือนก็ควรจะเยอะหน่อยหรือว่าควรช่วยกันผ่อน 2 คนนะครับ แล้วก็รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ก็คือ จากศูนย์มาเนี่ย นะครับใช้ไม่ได้สักพักนะฮะเศรษฐกิจไม่ดีก็เอามาขายประมาณนี้นะครับ ก็อย่างนี้แหละนะ อย่างน้อยก็ถือว่าเขารู้ตัวก่อน ปรับตัวได้ก่อนนะครับ ก็ใครที่มีเงินตอนนี้เป็นรถในฝันนะครับ ก็ลองมาดูกัน ส่วนถ้าใครมีรถแล้วก็มีส่วนหนึ่ง มีเงินอยู่ส่วนหนึ่งก็สามารถเอามารวบรวมมาได้ อาจจะเอารถมา turn คันนี้เพิ่มเงินเข้ามาอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหา นะฮะแล้วก็สิ่งที่คุณต้องรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า สำหรับใครที่เอาคันนี้ไปใช้เนี่ย ผมก็ อยากให้คุณได้แวะเวียนมาหาผมบ้าง เมื่อก่อนขอเดือนละครั้ง ไม่ค่อยมากัน 2 เดือนครั้งก็ได้ เพราะว่าเราฟรีค่าแรงนะครับ เราอยากจะเปิดเช็คให้คุณดูว่า ยกขึ้นหอยเอาว่าข้างล่างเป็นยังไงช่วงล่างมีอะไรต้องทำไหมมีอะไรทำโดยที่ผมทำให้เลยไม่เสียตังค์เลยไหมนะครับ เกียร์เครื่องเป็นยังไงบ้างให้ป๋าลมช่างใหญ่ผมลองขับหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าผมพูดไปเยอะมากสำหรับคันนี้ แล้วก็ ฟังไว้นะครับ คันนี้รับประกันไม่มีชนหนัก นะฮะ มาดูมาเอากันไปนะ อยากให้คุณได้มาก โทรหาพี่พันธ์โดยตรง 0815198985 พี่พันธ์ดีพันรัตน์1999 0813142568 เคมอนรัตน์ Line ID @WGY0880D อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพันรัตน์นะครับ มาลองขับนะ ต้องลองขับที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT อยากให้ได้ลองแล้วก็ตัดสินใจนะครับ ถ้าชอบก็จัดเลย แต่ถ้ามาชอบเพราะผม หรือชอบเพราะคนที่พามาเชียร์เนี่ย อย่านะครับ คุณต้องมาลองแล้วชอบไหม แต่ผมรับประกันว่าคุณจะไม่ผิดหวังกับคันนี้ นี่คือที่สุดนะครับ ไหนๆเราแม่งอายุจะ100 ปีกันแล้ว บางคนแม่ง 95 แล้วนะครับ ยังไม่มีโอกาสได้ขับรถที่ตัวเองอยากขับเลยนะครับ ยังไม่มีโอกาสแต่ว่าดันไปซื้อให้ลูกให้หลาน ถึงเวลาของคุณแล้ว ใครจะไปรู้ว่าเราจะอยู่ ในโลกนี้ได้อีกนานแค่ไหนนะฮะ ได้เวลาให้รางวัลตัวเองแล้ว วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ